ปัญหาคือโช้คเบี่ยง วิธีการปรับโช้คเปิดฝาล่าง หนัก เคียงมาเปลี่ยน อ่า ถ้ามันเมื่อกี้มันเบียดนอกเบียดใน มันชิดเข้าไปด้านในก็ดันกลับ งัดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ดันตัวนี้กลับ ใช้หกเหลี่ยม ใช้หกเหลี่ยมคลายตัวนี้ ยึด body อยู่ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช้ประแจเบอร์สิบขัน แจเบอร์สิบ ขันด้านนี้ดันกลับด้านนี้คลายคลายก่อน คลายก่อน แน่นไหมก็คลายออก เมื่อคลายตัวนี้เสร็จแล้ว ก็คลายตัวนี้ดันตัวนี้เข้าให้มันเลื่อนตัว อืมนี้คลายคลายหลวม อืมคลายแน่น อืม แล้วพอปรับเสร็จแล้วเรามาดูว่าระยะได้พอไหม ปึ๊บอ่าเสมอละ ไปดูข้างใน กดยกเลิกดิ ตรงๆเลย โอเคเดี๋ยวนิดนึง ดึงเข้าไปสักหน่อย แบบนี้คือตรง อ่าโอเคตรงจะได้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวปรับความเร็วความช้าอันนี้ระยะวงกว้างคือตัวนี้ตัวนี้วงแคบก่อนปิด เมื่อกี้ถ้ามันเด้งมากแล้วก็คลายหน่อยปุ๊บเพื่อให้มันเร็วขึ้นลองปิดดู โอเคถือว่าโอเค ได้ลองล็อกดู